ลอยไปทางด้านทิศอ่าวเลนู่น เดียวครับ พระมหากัสสปะเถระพร้อมกับพระอรหันต์อีกประมาณห้าร้อยกว่ารูป เดินทางร่วมในพิธี ในการถวายพระเพลิงศพองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้น พระพระมหากัสสปะเถระนี่ เป็นการเวียนนะ เป็นการเวียนเป็นพระ นะครับจำนวนสามรอบ พระเวียนขวาเป็นพระศีลวัตรสามรอบเลย แล้วก็ลงมากราบแบบเบญจรงค์สามครั้งไฟลุกเลยท่านที่เคารพ นี่นะครับบรรดาท่านที่จะร่วมบุญบารมีกุศล บางครั้งคนเราเกิดมานะสังเกตดูคุณแม่จ๋า
แก้แค้น
เวลาเราออกมาในมือไม่แบหรอกแม่สังเกตดูได้
ชาติชาย ชาติต้อง
เราต้องทำมาทุกคนมาสังเกตดูแล้ว
ไทย ไม่หวั่นหลง
เวลาใครออกลูกก็สังเกตดู
จะต่อสู้ชาติไทย
ไอ้ผมก็ไม่เคยแอบดูหรอก
ให้ ยง
ต้องขอไปด้วยความเคารพ
เจตจำนงตั้ง
อันนี้อาจารย์ยอดแกว่า
สัจจะ ปณิธ
เวลาเด็กมันคลอดออกมานี่กำมือทุกคนทั้งนั้นน่ะ ไม่มีคำว่าแบมือออกหรอก เพราะคนเราเกิดมาบอกตรงมันมีกรรมทุกคน อันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะ
จะสร้าง ชาติไทยได้จารึก เมื่อครั้งข้าศึก พม่าเข้ามารุกราน โหดร้ายเหลือดี โจมตีอัคคีเผาพลาญชาวเมืองชาวบ้านต่อต้านหลังเลือดรินไหล พระยาตากฝากลายชาติชายนักรบ ไม่ยอมสยบ ตีฝ่าพวกม้าคู่ใจ รวบรวมพวกพ้องส่องสมหาทางแก้ไข วางแผนขับไล่ ทัพไทยสู่ต่างแผ่น พระยาตากสิน เคลื่อนทัพจากถิ่นเมืองจันทร์ แล้วมาตั้งมั่น ตั้งฐานอยู่ที่จันทร์ เมื่อพราง จึง พระตั้งตน ปราบดาพิเศษเลิศล้น วัน
อยู่ที่จังหวัดสระบุรี ตำบลเขามีพัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีทางพระเดชพระคุณท่านกำลัง นะครับกำลังบูรณะปฏิสังขรณ์ อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุด สำคัญมากก็แล้วกันครับท่านผู้ชม เวลาบวชพระบวชเณรเนี่ยก็ต้องมีสถานที่นำพัก ใช่ครับท่านที่เคารพ วัดราชคฤห์ของเราบอกตรงๆว่าเป็นวัดใหญ่ นะครับบอกตรงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาหลายประการ ฉะนั้นเวลาบวชพระทุกคนก็ต้องการให้ลูกท่านมีความสุข นะครับถ้าอยู่ตรงนี้ก็ถือว่ามันใกล้พ่อใกล้แม่ใกล้ นะครับใกล้ความเจริญนั่นกันอ่ะบอกว่าตรงๆฉะนั้นทางพระเดชพระคุณนั้นก็จะนำลูกหลานท่านไปปฏิบัติธรรม อยู่ที่ จังหวัดสระบุรีเรียกว่าเขากะลา จะได้มีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม นะครับเดินจงกรมกันเนี่ย เพื่อจะทำให้ลูกหลานท่านประสบความสุขความเจริญ จิตใจที่มันอาจจะเป็นเด็กเก กลับกลายเป็นเด็กเกเด็กขี้เกียจก็เกิดความผ่องใส ได้รับหลักที่ดีงามเกิดขึ้นจาก หลักสัจธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเรามีคณะอาจารย์สอนเยอะ อยู่ที่เขากะลานู่น ที่จังหวัดสระบุรีของเรา นี่แหละใครที่เดินทางก็เวียนแวะมาเสริมเติมกุศลความดีกัน หรืออาจจะเดินทางก็ไปภายในนู่นครับไปกราบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แต่เข้าไปด้านในนู้นเลยนะ ตรงหน้าศาลาการเปรียญตรงกับพระบรมสารีริกธาตุ จะได้ประสบแต่สิ่งที่เป็นมงคลร่างกายจนสมหวัง ก็เป็นการกราบ พระพระเจ้ากรุงธนบุรีของเรา เคยฟังเพลงคุณลุงสุริยาเขาร้อง กรุงธนบุรี นามนี้นี่กันนะ นี่เลยครับคุณลุงสุริยาเขาร้องเอาไว้ บอกตรงๆว่าเพลงนี้มันดัง บอกตรงๆว่าฮิตที่สุดครับในยุคนั้น ทุกวันนี้ก็ยังฮิตเหมือนเดิมเหมือนกันเลย ครับคุณลุงสุริ